สวัสดีครับทุกคนร้านสถานีปลาสดนะครับ วันนี้มีปลาเพี้ยนะครับ วันนี้มีปลาเยอะมากนะครับ ทุกคน สวัสดีครับสดมากเลย ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาดูที่ร้านนะครับ ทุกคน อยู่ตรงหาดสะพานโยนกนครนะครับ ขอเขตอำเภอเชียงแสนนะครับ ใครที่กำลังเข้า มารับชมเนาะผมฝาก ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เผื่อเรามีคลิปใหม่ๆนะครับ จะมาอัปเดตให้เรานะครับเนาะ ของผมนี่จะขายเป็นปลาแม่น้ำนะครับ ทุกคน มีปลาเพี้ยปลาค้าวปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาโจกปลาโหลด ปลาลากกล้วยนะครับปลาเนื้ออ่อนเนาะปลาในปลาบึก ปลายอนนะครับเรามีหลากหลายชนิดให้เราเลือกนะครับเนาะว่า มีปลาอะไรมากนะครับเนาะ ปลาเพี้ยนะครับทุกคน มาดูที่ร้านนะครับ อยู่ถนนตัดใหม่ R3A นะครับทุกคนหรือใครจะโทรมาสอบถามนะครับ 0654926947 นะครับหรือไปตรง Google Map นะครับเนาะ พิมพ์ว่าร้านสถานีปลาสดโยนกนครนะครับ ผมปักหมุดไว้ให้นะครับเนาะ มาดูที่ร้านเราได้นะครับ อันนี้เป็นปลาสิกนะครับทุกคน ถ้าบ้านผมเรียกว่าปลาสิกเนาะ ทำลาบนี่อร่อยนะครับทุกคนดูนี่ปลาสิก ปลาสิกปลาโจกปลาเพี้ยนะครับ ปลาเพี้ยเยอะมากเลยวันนี้ ปลาน้ำโขงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูปลาค้าว นี่ครับทุกคนปลาค้าว ปลาค้าวดูครับสดมากนะครับทุกคนดูเราไปทำลาบนะครับเนาะ นี่เลย เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับอันนี้เป็นปลาค้าวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้างๆหน่อยเนาะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นปลาค้าว ปลาค้าวกับปลาคัง นะครับ อันนี้เป็นปลาค้าว ทำลาบนี่นะครับทุกคนอร่อย ผมเอาปลานี่ออกแป๊บนึง ตัวเต็มๆนะครับปลาค้าวเนาะ สดมากนะครับ ปลาค้าวนี่เรากินกันมากเลยนะครับเนาะเราไปทำลาบเนาะ ทำลาบไปต้มยำไปแกงส้มทำซูชินี่ทำได้หมดเลยนะครับ ถ้าแถวบ้านเราเราก็เอาไปทำลาบนิยมไปทำลาบกันนะครับ อร่อยมาก ดูความสดนะครับดูผิวของเขาขาวมากเลยนะครับทุกคน อยู่ถนนตัดใหม่ R3A นะครับ หรือไปตรง Google Map นะครับทุกคน นะครับปลาค้าวผมสดมากนะครับทุกคนดู สีผิวเขาครับดูเนื้อแน่น มากเลยนะครับดู เนี่ยสดมากความสดของเขานะครับน่ากินมากนะครับทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดูปลากดคัง อันนี้เป็นปลากดคังนะครับทุกคน เห็นไหมครับ กดคังผมสดมากเลยนะครับทุกคนนี่ยังไม่ตายนะครับ อันนี้เป็นคังแม่น้ำโขงแม่น้ำกกนะครับ นี่เลย นี่นะครับแสงอาจจะเข้านิดนึงเนาะ นี่ครับ กดคัง น่ากินมากทำลาบก็อร่อยนะครับ ปลากดคังนี่ เราก็นิยมกินกันมากนะครับทุกคน ที่เราไปกินตามร้านอาหารที่มีต้มยำปลาคังอย่างเงี้ยจิ้นจุ่มปลาคังปลาจุ่มปลาคังอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ผมจะเอาทำลาบอร่อย ทำลาบนี่สุดยอดเลยนะครับทุกคน ปลาคัง อ่ะเดี๋ยวไปดูตู้นี้นะ นี่ อันนี้เป็นปลายอนนะครับหรือปลาสังควาสนะครับทุกคน สดมากนะครับ ผ่านไปผ่านมาต้องมาดูนะครับทุกคนเนาะ คนที่ไม่เคยมานะครับทุกคน โทรมาสอบถามผมได้นะครับเนาะ เบอร์โทรศัพท์นะครับ0654926947นะครับหรือ ไปตรง Google Map นะครับพิมพ์ว่าร้านสถานีปลาสดนะครับ นี่เลยปลายอนปลายอนนี่ขายดีมากนะครับทุกคน ไปซูชิเนาะไปแกงส้มนี่อร่อยนะครับ ตกปลายงปลายอน ทุกคนดูความสดเขา นี่เห็นไหมครับ นี่ สดมากนะครับทุกคน สดมากเลยปลายอน นี่ อันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนหรือปลาหวานนะครับ เนี่ยครับ ดูความสดของเขาครับ นี่ สดมากเลยนะครับทุกคน เรามีปลาหลากหลายชนิดนะครับเนาะเป็นปลาแม่น้ำนะครับ มีปลาหวานปลาเนื้ออ่อนปลายอนนะครับ เรามีเนาะ เรามีเยอะนะครับเนาะ ดูที่ร้านเราได้นะครับ อ่ะดูตัวนี้ทุกคน นี่ อันนี้เป็นปลาแข้นะครับทุกคน ปลาแข้วันนี้ได้ไม่เยอะนะครับ แต่มันตัวเล็กนะครับเนาะตัวประมาณโลกว่าอันนี้ประมาณโลกว่านะครับโลมาโลครึ่ง ตัวนี้นะครับ นี่ประมาณโลครึ่ง ปลาแข้นะครับ แค่เราไปทำลาบนะครับเนาะ ทำลาบไปแกงส้มนี่อร่อยนะครับ เนี่ยดู เนี่ยครับ สดมากนะครับ ทุกคนเนี่ยยังไม่ตายเลยนะครับ นี่เลยยังดิ้นอยู่เลยนะครับเนาะ เนื้อจะออกเหลืองๆเนาะไปต้มยำไปแกงส้มนี้อร่อยนะครับ ทุกคน นี่ อันนี้เป็นปลาเข็มนะครับ ทุกคน นะครับปลาเข็ม ดูปลาเข็มผมปลาเข็มผมก็มีนะครับ หรือปลา ภาษาไทยเขาเรียกว่าปลาทงนะครับ ทุกคน ไปทอดกรอบทอดกระเทียมนี่อร่อยนะครับ ปลาเข็มเนาะ แต่บ้านเราเขาเรียกว่าปลาเข็มเนาะแต่ว่า ถ้าภาษาภาคกลางเขาอาจว่าประมาณปลาทงปลาเสาธงปลาทงเนี่ยครับ ปลาทงเนี่ยครับปลากระทงปลาทงเนี่ยครับเนาะ โอเคนะครับ ทุกคนผมฝากช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเนาะ เผื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้อัปเดตนะครับเนาะ โอเคนะครับ ทุกคนขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ